หมายถึงกินเต็มวงแล้วนะ
ครับ โมโลทอฟดักเอาไว้ผมแต่เขาเดินสุดไงมุมนี้
เฮ้ยเดินเลย
แล้วแฟนโอ้ยไม้ตี
โอ้ ยถามจริงไม้ตีก่อนโดนแฟด
คมจัดเลย
วิกฤตแล้วยัง
อุ้ยมันเทสเล่นดีมาตลอดฮะทั้งเกม
แหมอย่าไปพูดอย่างนั้น
อยู่ดีเจอทีมจังหวะนี้เสียทรงเลยครับ
แล้วนอนแบบนี้เฮ้ยลงนั้น
โอ้ยแล้วลงมา
เอ้ยโอ้ยลงนั้นโอ้ยยิง
เฮ้ย
โอ้ย
หมดเลย
เฮ้ย
ได้เฉย
ลงนั้นเหลืออะไร
เก็บหมดเลยกูรูเซียก็เก็บออกเหมือนกัน
โอ้โหเอา
เห็นแล้ว
เห็น แล้วถ้าเป็นตัวหลังซะเลย
คูณ3 เบลมอส
ได้เรื่องโอ้โหรีพลิก้มา
โอ ของจริง
ยังไง มุมนี้
จังหวะนี้เบลมอสต้องบอกว่าสวยงาม
เฮ้ย
สวยงามแล้วอ่ะเฮ้ยเอาต่อ
<laughs> แล้วเป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวัดมุมเสียเปรียบเลยเหรอ
เฮ้ยเขาโล่งมากเฮ้ย
โห
เอ้า
เฮ้ย
ได้ด้วยเหรอ
เหลืออะไร
โอ้โหยิงเถิกหัวไปเลยตอนนี้
ไม่มี
คุณลงอันดับที่16แล้วครับฟูเซน
ใช่ครับแล้วจังหวะนี้ชาร์เปอร์ไหลมาเหมือนกันเลยครับ
โอ้โห
อุ้ยแล้วไหลมาสวยนะเนินนี้
สวยเลย
เฉียบเฉียบครับผมแต่ว่าต้องรับสู้กับทางด้านของบุรีรัมย์นั่นเองแล้วซิกแซกไปได้โนอาด้าเปิดก่อนแล้วคนเอฟซีเอ็ดคืนมา
เหลือคนเดียวบุรีรัมย์เหลือคนเดียวตัดภาพมาที่ไฟเอ็กซิเทเก็บอีกแล้วเป็นปากกะลีแล้วซ้ำมาจากเกมสลับมาจังหวะเหลือเชื่อ
โอ้ ย
เอ็กโคสิต
เอโกซิต
บอกเลย skill play จัดจ้านในย่านนี้ครับผมแม่เป็นเดเทได้2 kill นี้มาเบลมอสแล้วบุรีรัมย์เหลือ
ก่อนแล้วครับเพราะวงมาแล้วเนตลูกนี้ไหลไปแต่ว่าหลบมาทันนะเลนเจอร์เอ็กแล้วแม็กโซนัทไปได้มอสเซนครับผม
ใช่ครับผมท็อปแจ๊บ
อุ้ยเอโคซิตเดินสุด
ชุบได้ไหมแล้วแขวงขวามาตัวใกล้จูริโอแล้วเอ็กโคสิตแม่เป็นจูริโอครับผมยิงก่อนนะเก็บเอ็กโคสิตน็อกดาวน์ลงไปแล้วจะเอ็กส่วนจูริโอคืนมาแลกกันมันหยดเลยครับผมแลนเจอเอ็กคนสุดท้าย
โอ้โห
จ๊อบแจ๊บแล้วปาอะไรเข้าไปปาแฟดแบงชุบขึ้นมาได้แล้วเจ้าแมนขึ้นใหม่ทางด้านเช็คซิกปิดบานาน่าวันเกมบอสเซนก็ออกจากเกมไปสเปนจังหวะนี้แล้วเจเฮจอดใส่จ๊อบแจ๊บวันออนวันแต่เรื่องของเจ้าแมนดีกว่าแล้วเจ้าแมน
โอ้ยแบบนี้ โอ้ย
เดิน
เดินมาหลังคาเป็นไงน้อย
โอ้ ย
แลนเจอร์เอ็ก
เลนเจอร์เอ็ก
ของจริงแต่ตรงนี้แหละครับทางด้านซิกแซกก็เอาต่อเหมือนกันเปลี่ยนมาอีกไฟตรงนี้สเปรย์คูณ3ขาดนัดเดียวแล้วสุดท้ายเรียบร้อยเป็นคิวของทางด้านเอ็ดดี้ไป
เอาเลย แล้วขาดแค่นัดเดียวนะ 90 บาทลดเหลือ80
ครับผม
บาทแต่มุมนี้เนี่ยล็อกกี้จิ
เฮ้ย
เรียบ
มหวดไปแล้ว
โอ้โหแล้ว
โอ้ยแล้วคือ
เป็นแต้มที่ตีเจ็ดต้องการมากๆนะครับผม
ใช่อะ
ใช่ครับผมเอาแล้วดิ FW ช้า 47 O2 สเกิร์ตเลยครับผมโอ้โห
เอาสุด
FW ถ้าออกเร็ว เอาจริงไม่มีผลแต่ถ้าทีมที่ได้เป็น
ใช่
4-7 ทีมที่เหลือมีผล
มีผล อ้าวแล้ว FW จังหวะนี้ขึ้นมาเคลียร์ดูสเกิร์ตเล่นกับมุมปิดประตูใส่เปิดประตู
เอาเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มายิงไปเก็บหนึ่ง
เด้งเด้ง
เฮ้ย
แล้วไง
โอ้ยเข้า
เฮ้ย
เหลืออะไรอย่างนี้ผมถามจริงนะ47โอ้ดูสเกิร์ตแล้วโดดลงมาเหมาะ
หัว แล้วโดดแบบนี้เรียบร้อย 4-7
4 kill ผมบอกเลยว่า FW ไม่รู้ว่า ตัดสินใจผิดพลาดหรือเปล่านะฮะ
ใช่ฮะโอ้โหคะแนนหนีเพิ่มขึ้นไปอีกตอนนี้ฟู